อันยองครับทุกคนอันยองนะคะ ช่วงมา ตอนนี้กำลังเก็บ ของครับเพิ่งเสร็จงาน เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วที่โชว์ดีซี ศูนย์สรรพสินค้านะครับ
ศูนย์การค้าไอ้สัส
พูดผิด แอบถ่ายปะปีอ๋อใช่ไม่ได้แอบ
ไปฉี่ก่อน
สวัสดีครับ มือสั่นมือสั่น นี่ห่าวปะปีคิดถึงมาจุ๊บหน่อยจุ๊บอ่ะ ปะปีจุ๊บหน่อยเขาบอกคิดถึง
อยากกินเฟอร์เรโร่ของมึงอ่ะ
อยู่ในถุงนี้นะก็แกะดีปะปีแกะดี
กินมาบิโจ้ดีกว่า
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โชว์ดีซีครับยังไม่ได้กลับ ในที่สุดก็มาทัน สวัสดีครับ คนแอบดูเรา ไลฟ์อยู่นะครับ นี่พี่ๆที่งานวันนี้นะครับ ไลฟ์อยู่ งาน เป็นงานแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาของนั่นเหรอ
เข้าได้ครับเข้าได้ครับ ปะปีไปเข้าห้องน้ำครับ ไหนรายงานตัวซิว่าใครมาโชว์ดีซีมั่งชิมอนนี่ไง ชิมอนครับ Can ขอบคุณครับ ตามไปถ่ายปะปีในห้องน้ำเลยไม่ได้ปะปีต้องให้ปะปีเข้าห้องน้ำก่อนครับ พี่บอยอยู่ไหนหรอ ไปไม่ได้ติดสอบวันนี้ก็มีหลายคนที่มาไม่ได้ ไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้างานหน้าโอเคไหม ขอบคุณครับ วันนี้น่ารักขอบคุณครับ อยากไปหาแต่ไม่เป็นไรวันนี้ไปไม่ได้จะได้ไปหาวันที่17โอเคครับวันที่17เจอกัน Love from เวียดนามนะครับ พี่กวางเก็บของอยู่นะครับ ขอบคุณจ้า ปะปีมาแล้ว ดึกๆมาอีกไหมยังไม่แน่เลยครับ วันเสาร์ ก็คนที่สอบวันเสาร์นะครับก็ตั้งใจสู้ๆนะครับขอให้สอบให้ได้นะ อันยองครับพี่บอย ไม่ได้งอนครับปะปีไปนั่ง เล่นคนเดียวปะปีอยากนั่งคนเดียว นกตลอดนกเหรอ ปะปีไปนั่งเล่นเลย ใช่ครับ อ้าว ปะปีพิมพ์มาทำไม ปะปีพิมพ์มาหาทำไม
สร้างด้วยสร้างเรื่องด้วย
ฮะ
สร้างเรื่องด้วย เดี๋ยวคนก็จะแคปไป
วันนี้สอบไม่ได้ไป ใช่ครับอันนี้ใครทำเปิดปะ ใช่ครับ พี่บอยเรียกว่าจุกพี่บอยอ่ะ
อะไรอ่ะพี่บอย ไลฟ์บอยอ่ะ
จะเอาไง
กินข้าวที่นี่เหอะ
กินข้าวที่นี่อ่ะอยากกินข้าวที่นี่
ใครอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินที่อื่น
เดี๋ยวเขาจะเดินกลับมา กันแต่ว่าเขาจะยืนคุยอยู่ตรงนั้นดีกว่า
จะให้เดินไปหาไหม
เขา เดี๋ยวนี้ไหมแต่ว่าของเรายังไม่เก็บเรา
ก็วางไว้ฝากไว้นี่ก่อนปะ
ฝากนี่ก่อนเนาะ
ไปเก็บในรถเลยก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่อยลงทีเดียว
การ์ด
หาป๊อปปี้เหรอครับ ป๊อปปี้
อาฮิมัน
ก็เราจะได้ลงไปในรถตอนกลับทีเดียวเลยไง มันค่าบอกเขาเขายังไม่นี่หรอก
เขาจะปิดห้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวขอบอกเขาก่อนคุณอุ้ยอยู่ไหน
ผมมัน แฟบแล้วนะ
เอา
ลำโพงเหรอลำโพง
กันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เจไปไหนก็ว่ากัน
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยววันนี้ที่ถามก่อน
จะไปไหนอ่ะ
นัดอะไรอ่ะ
ไลฟ์ใครไว้จุฑาวุฒิ
ไม่ใช่
ไลฟ์ใครไว้
ต้อง
วันนี้เหรอ เออวันนี้ไปตีแบดดีกว่าว่ะอยากออกกำลังกาย
ไปบ้านใคร
แต่ไม้แบดอยู่บ้านกู
เหมือน
ไม่ไปละ
จริง
มาแวบๆเนาะความอยากนะ
สถาพรโมเมนีเว้ยเพื่อนกู อยากมีงานไหมไปไหว้เพื่อนกู
แต่มึงต้องไหว้ด้วยป่ะเพื่อนอ่ะ
ไหว้บ้างไม่ไหว้บ้าง
พี่กันติดเลย
ของ ปะปีมัน
อร่อยไหมของกูอ่ะ
ก็อร่อยดีนะ
อะไรอ่ะพูดถึงอะไร
ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอไลฟ์เหรอ ยังจะไลฟ์อยู่อีกเหรอ ยังจะไลฟ์อยู่อีกเหรอ ผมตก
อะไรนี่อะไรคะพี่เจ ไม่ใช่ของพี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่บอก
เออ เป็นคนแบบไม่มีความรับผิดชอบเลยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปคืนในรถไง
จะกลับไปที่รถด้วยกันใช่ไหม
ใช่
เอาก็เจจะออกไปก่อนไม่ใช่หรอ
ไม่ก็ต้องไปด้วยกันไม่เหรอ
เขาจะกินข้าวที่นี่กัน
อ้าวเหรอ
อืม เขาจะกินข้าวกันที่นี่นะโอ้ย
กินข้าวเย็นเลยเหรอ
จุ
อยากลองไปข้างบนอาหารร้านอาหาร
โอ้จุ โอ้จุ
เหรอเขา
ก็อยากไปดูเขาหิมะ
บอกว่าชั้น4หรือชั้น5
ปะปีอยากไปดูที่มันเป็นโรงละครหิมพานต์นะ
ยังไม่เสร็จ
เขาเปิดแล้ว
นะ เออ
สั่งมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอก
Where are you นะ
ช่วยด้วยน้องกัน
ใคร
โต๊ะไม่ทำร้ายอ่ะ
แบบนี้ทำอะไร
ไม่ชอบไปห้องที่ ใช่เพราะว่าห้องนี้มันเป็น first aid อ๋อ
โอ้ยเอ๋
ไปห้องห้องพยาบาลที่นั่งอยู่ไม่ไหวหรอ
แบบนี้ขนของ ใช่ครับ
ใช่
ที่มุกกับเมฆอยู่ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากหน่อยนะครับ
ได้ได้ ไปไกลเปล่าเพราะเดี๋ยวพี่ขึ้นแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรบอก
ด้วย
โอเคได้
เพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวลงทะเบียน100 คนกินข้าว
ไปสิไปเนี่ย
จริงเหรอ
พี่ไปเป็นหนึ่งใน100 คนด้วย
เล่นยากปะ
ไปดิ
เพราะว่ามันยังเหลือที่
ไปกินเปล่า
กินขนมปีมันมี
อ่านบท
ปังสังขยา
ยังไม่ได้เลยอ่ะน้องมิกวรนุช
บทผมอ่านแล้วบทแม่งโคตรพี่อ่ะจริงไหมเนี่ยแม่งแบบ
คนอยากเกิดมาเพื่อเต
โคตรพี่เหมือนแบบ
ไปกินเปล่า
ก็กินข้าวมาไปหากินข้าว
ถ่ายให้หน่อยไปกันมา เฮ้ยไม่เอาอะไรเฮ้ย ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยบอกมานี้
มา
เฮ้ยเพื่อนถ่าย story ให้หน่อย เดี๋ยว17มาอีก17มาอีกใช่ไหมใช่เดี๋ยวไม่เป็นสตาร์แล้วกินด้วย
ฮัลโหล
สมัคร100 คน1 2 1 2 1 2เฮ้ยกดไม่ได้โอเคช่างมันเถอะได้ละ
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอครับ โอเคครับบ๊ายบายครับถ่ายแล้วเหรอครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวกันก็กลับมานี่อีกปะปีไปไหนแล้ววะตอนนี้ เอ้ยอ๋อเดี๋ยวโอนให้แล้วกัน ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถ
แล้วทำไมเขาไม่มาเห็นตอนที่เรากำลังเพิ่มฝูง พี่ดาว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลฉันหน้าแบบไหนนะผมทองเอาปะ จริงเหรอเขาว่าหน้าสวย ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่โชดีซีนะจ๊ะ
จะไปเดินถ่าย
ถ่ายอะไรบ้าง
คนแก่ฮะแล้วเขาจะบอกไลฟ์ ไลฟ์เขาไลฟ์
ตะบี
เมื่อกี้
ไลฟ์นานๆว่า
ด่า อ่ะ บอกไอ้แฟนกันเยอะ
ทำไมเหรอ
มันเห็นแบบมึง
ใครเหรอ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเต
ไอ้แฟนกันเลย
อิจฉาเขาเหรอ
อิจฉาเขาจับมือ
อิจฉาเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ปะปีต้องได้จับ
อันนี้ RS เหรอ
ใช่ร้องไม่ได้
อะไรก็ได้
อยากให้ปะปีใส่ตัว glitter นั้นได้ไหม
ไปกับฉัน
เตอร์ไหน
กลับมาย้ำคำ
นี้ได้ไหม
เป็น
คิด
สีฟ้า
สตรีเหล็กเลยสัส
ได้ไหม
ได้ไหมอีกแล้วนะ
อุ้ยอันนี้เหมือนแบบอะไรวะ เราเพิ่งเห็นอันนี้วันนี้ปะอันนี้นะครับคือโชว์ดีซีนะครับก็จะมีป้ายเหมือนว่าเหมือนแบบเดินอยู่แถวอะไรนะปะปี
ใช่ ใช่ กังนำ
เมียงดง
เมียงดง
เมียงดงแล้วก็นี่เฉาก๊วย
เฉาก๊วยบ้าอะไรเกากี้
เฉาก๊วยนี่พี่เขาก็รีดเสื้อผ้านะครับ
บ้า
อันนี้ก็เป็นแบบ
ใครเป็นสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวจะบอกให้ว่ากันชอบหมวกอันไหน
การ
อ๋อไม่ได้เหรอ
อินเสิร์ตของที่อยากได้ อินเสิร์ตนี่
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้ไหมได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่กวาง
เดี๋ยวเราต้องเป็นทัวร์เกาหลีหน่อยเราต้องทำหน้านี้ที่เก้าอี้
ใช่เราก็จะมา ทำมาห้อยกุญแจรัก
อ่ะอันไหนมีชื่อไหม
นี่เราต้องไปนั่งตรงนี้เราก็เลื่อนหากันไงแบบนี้ไง
เออ
ดีไหม
ดีไหม
ดีไหมแบบนี้
หิวข้าว
เอาแบบนี้หิวข้าว ไหน แบบนี้ไปไหน
เอาดีๆมึงอย่าโกหก พี่กวาง เก้าอี้หัก
เฮ้ยเราอยากไปนี่นะแบบนี้ นี่ครับนี่ไงพี่กวางเดินจูงมือกับแบบนี้ นี่ได้จับมือด้วย
โกหกทั้งเพ
ทำไมอะโกหกทั้งเพ วีแน่เข้าไปดิเอาไหนไม่เห็นเปิดเลย
วันนี้ยังไม่มา
กับพี่มานี่ ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่ดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออเนี่ย ไม่ดูกระเป๋าดิ เหมือนหมอนคอ
ไม่ใช่
เหมือนเจ๊ผู้ชาย เจ๊เจ๊เก็บแชร์ เจ๊เลยอยู่ข้างเมื่อกี้ไม่เอา เสียภาพ
วันนี้ดอก
นี่คนนี้พูดด้วย ทุกคนเห็น
พี่ยุทธพูดด้วย